อ่ะเอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Deer Simulator กันอีกแล้วนะครับซึ่งก็บอกเลยว่านะครับนะอุ้ยใครขับรถมาเฮ้ยใครขับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ยนะครับนะมันคืออะไรกันรถรถรถผีสิง นะครับหลังจากที่ผมเล่นไปจากคราวที่แล้วนะครับนะเราต้องมาเริ่มกันใหม่อีกแล้วนะครับนะขอไต่ผู้หญิงคนนี้ก่อนนี่เนี่ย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 เออเจ็บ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  เจ็บนี่เป็นไงล่ะเอาละนะครับผมจะมาทำอะไรข้าวของกันใหม่นะฮะนี่ต่อยไปดิ อ่าไอ้ตอนนี้มีคนแพะเอ้ยมีแพะมีแพะไล่ด้วยวะนี่มีแพะไล่แพะอะไรมึงกระโดดโลดเต้นทำไมนี่อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงนะครับนะอ่ะอะไรอะไรอะไร หลังจากที่ผมสู้กับน้องหมาไปนะครับก็ไม่มีอะไรให้ผมเล่นนะครับนะตอนนี้ผมก็ได้มีเฮ้ยโยโย่โยโย่นะครับนะอ่าเดี๋ยวมันจะหมุนมาโอ้ยปักปักอ้าวตกไอ้ครับรถแหลกไม่พอ ไหนลองเอาคันอื่นดูดิเป็นไงนะครับนะปั๊บนี้คันนี้แหละคันเขียวเมื่อเมื่อรถสกูปี้ดูยังไงไม่รู้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านะนะอุ้ยรถลอยลอยได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยรถมึงมีเบรกไหมเนี่ย ดูมันรถ โอ้ยอย่างกับรถเด็กแว้น โอ้ยขับอะไรของกูเนี่ยเอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นช็อตนี้มาก่อนช็อตที่นี่โอ้โหกวางขี่ อะไรวะโอ้ แม่งเอ้ยไม่เป็นอย่างที่กูคิดอ่ะเอาละครับต่อมาก็จะมีโอ้โหวัวทำอะไรได้วะเนี่ย ยิงดูดิ อุ้ยมีเลือดด้วยนะครับนะมันทำอะไรได้วะเนี่ยเกมวัวเหรอคืออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะอึ๊บ อ่ะคือยังไงอืม คืออะไร ปั๊บ อ๋อกินวัวนะครับเราเป็นวัวสีดำเหรอนี่ จนกว่ามันจะแพ้เหรอนี่ ตอนนี้ครับผมมีวัวถึงยี่สิบสี่ตัวมันมีวัวแค่เก้าตัวอีกนะครับนะพัดโถอ่อนจริงๆเลยผมมีตัวกูมีต้องยี่สิบเจ็ดแล้วผมชนะนะครับนะแล้วแล้วกูได้อะไรวะเนี่ยนะครับไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้กูเล่นทำไมเนี่ย อ้าวแล้วจากนั้นมันก็ให้กูเริ่มใหม่นี่นะโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหกูสัตว์เก็บปืนได้อันนี้คืออะไรอะสนามบาสแล้วเฮ้ยกระทิงกระทิงเล่นกับบัวนะครับปัดโถคืออะไรวะเนี่ยมามาให้กูคีบโอ้ยชนด้วยชนด้วยนะครับนะจังหวะนี้แหละเดี๋ยวผมจะชูดบาสโชว์ให้ดูนะครับนะเดี๋ยวจะโชว์ชูดบาสให้ทุกคนดูเป็นขวัญตาว่านี่นี่ผมก็ทำได้ย่าชูดบาสนี่โอ้โหไม่ลงเป้าว่ะเอาล่ะคุณรู้เปล่าผมเคยเป็นนักประกวด เอ็น บี เอ มาก่อนจะเอาโดดไม่ได้ขอแม่นๆช็อตนี้ขอแม่นๆนี่โอ้โหเกือบลงย่า นี่เนี่ยโอ้โหเกือบลงอะไรวะเอาละนักชุดบาส เอ็น บี เอ มาแล้ววัจ้า วัจ้าโอ้ยไม่ลงอีกแล้วเอาตัวกูติดแทนเอ้ยเอาออกไปก่อน <laughs> เอาละถึงเวลาได้ที่จะโชว์ความเทพย่า นี่เนี่ยโอ้โหไม่ลงว่ะนะครับถ้าลงไปจะได้อะไรวะคุณว่าอาจจะได้ไหมผมว่าอาจจะได้นะอาจจะได้อะไรสักอย่างหรือปรับปลดล็อกอะไรสักอย่างเอ้ยเกือบลงนะครับนะโอ้สแลม ดัง ไอสัตว์ไม่ลง อะไรวะ อึ๊บแงบย่า โอ้โหไม่ลงอีกแล้วนะครับนะเอาใหม่เอาใหม่อึ๊บชุดเอา หนึ่งสองสแลมดัง นี่แน่ไม่ลงเป้าวะไหนกูลองโดดอย่างนี้ดูดินะครับโดดไปเลยฮึบ ดึบโดดดินี่แล้วก็นี่โอ้โหเกือบดังถึงนะครับนะดังแบบว่าไม่ต้องมีแรงวิ่งเลยนะครับนะดังแบบอย่างนี้เลยอุ้ยกระโดดข้ามกระโดดข้ามบาร์โดดโชว์จ้ะนี่เป็นไงนี่โอ้โหลงไปแล้วเป็นไงล่ะไม่มีอะไรเลยนะครับนะปะโถมันมันมีอะไรเล่นต่อวะเนี่ยอยากรู้ อ่าแล้วก็อีกอย่างนะครับเผื่อท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าพี่ตัวที่มันอยู่ด้านบนตรงนั้นคืออะไรมันคือคู่อริผมใน อี พี ที่แล้วนะครับมันก็คือ แคนการูนะครับนะเอ้ยไม่ใช่แคนการูพูดผิดมันก็คือน้องเชาเชานะครับที่เกาะนะครับนะหรือว่าหมีโคอาล่านะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าโอ๊ยใครชนกูวะซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าน้องแกเนี่ยโหดสุดๆอย่าไปยุ่งกับน้องเขาเด็ดขาดนะครับนะถ้ายิงดอกเดียวมันพ่นตาเลเซอร์เหมือนซูเปอร์แมนเลยนะครับนะเออ แล้วอีกอย่างนะครับเราสามารถทำตัวเราให้เป็นชิ้นขนมปังได้นะครับนะดูนี่แฮะคือมนุษย์กดนะครับนะฟ้าบมาดูกันปุ๊บกูกลายเป็นขนมปังตลกปะล่ะคิดดูนะครับ มึงทำได้ไงคนสร้างนะครับนะดูดิเป็นขนมปังถือปืนนะครับนะ อ่าแล้วต่อมานะครับในเกมนี้ผมจะหาความลับในเกมนะครับไปเรื่อยๆนะครับนะโดยที่ไม่ต้องดูคลิปคนอื่นเลยนะครับนะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องเจอแล้ววะเฮ้ยหมาโอ้โหมึงขึ้นไปได้ไงไปตรงนั้นน่ะ
อืมอย่าเสือก
เฮ้ยเดี๋ยวต่อมาอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเกาะเหรอเกาะน้ำเหรอเกาะลอยน้ำเหรอเฮ้ยมันคืออะไรวะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอุ้ยมีแรดนะครับนะแรด เออ เอ้ยอะไรมันคืออะไรให้เราเหยียบอ่ะไหนลองเหยียบดูดินะครับนะ ปั๊บ นี่เป็นไงนะครับเหลืออันเดียวนะครับที่ยังไม่ได้เหยียบก็คือเราต้องเหยียบอะไรเอาเอาวัวเหรอวัวนะครับต้องหาวัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ Easter egg อีกอันแล้วว่ะเอาละครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเอาละเราต้องไปหาก่อนอึ๊บวัววัวมันมีสีขาเฮ้ย อะไรวะเนี่ยทูน่าคุณเห็นทูน่าไหม ทูน่าทูน่าลอยฟ้าแล้วคนมันก็ อะไรของพวกมึงวะเนี่ยเอาละเราต้องทำการหาเอ่อวัวหรือกระทิงนะครับนะใช่หรือเปล่าวัวหรือกระทิงวะตะกี้นะครับนะเฮ้ยนี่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 บักดีบักดีบักดี มานี่มาอยู่กับฉันเดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวเนี่ยโอ้มึงทำอะไรกูเนี่ยโอ้เดี๋ยวกูพาไปเที่ยวนะมันเป็นภารกิจโทษทีนะพวกโอ้โหจับรากบัวไปเลยครับกวาง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูจัดมาให้แป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งฮึบย่าโอ้โหโอเคต้องการแค่วัวหรือเปล่าวัวหรือกระทิงวะต้องการตัวสีดำหรือตัวสีขาวงงนะครับนะแต่น่าจะเป็นวัวนะผิวอย่างนี้นี่นี่ไงถูกด้วยนะครับเอ้า กดละ เอาเดี๋ยวก่อนเอ้ยได้แล้วนะครับถือคืออะไรนะครับนะเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ เอาว่ะมันคืออะไรวะเนี่ย มันคือชุดหุ่นยนต์เหรอชุดหุ่นยนต์ที่เป็นตัวสัตว์ จริงโอ้โห มึงคิดได้ไงวะเด็กสุดเขา ถามจริงอืมนี่คือ metal deer นะเย็ดเคเอาละเออหรือว่าอาวุธนี้เอาไปฆ่านั้นได้วะเป็นไปได้ไหมเอาไปฆ่าเออน้องหมีโคอาล่านะครับนะที่เราไม่สามารถที่จะสู้ได้เออเป็นไปได้ปะนะครับนะไหนจะลองดูนะครับเดี๋ยวซิจะเป็นยังไงนะฮะ เอาละทู metal metal deer นะครับลอยได้ไหมลอยได้นะครับเอาดิ เดี๋ยวผมจะลองไปยิงปลาปักเป้าตัวนั้นดูดิได้ปะ นะครับ สงสัยน่าจะไม่ได้นะครับนะเออว่าแต่นี่มันเล่นยังไงวะเนี่ยนะครับเดิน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 ไหนจะลองยิงพี่แกดูนะครับนะน้องโคล่าเป็นไงไม่โดนนะครับนะปังไปโอ้ยมันมาแล้วเฮ้ยยิงเข้าว่ะยิงเข้าว่ะเฮ้ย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 อะไรเราอะไรเราโอ้ยแม่งเสียงเพลงอย่างกับไททันนะครับนะมาน้องโคล่าเจอกันหน่อยโอ้ยนี่นี่โอ้ยกูตาย นิดเดียวกูตาย กูตายน้องโคล่าโหดเกินไปนะครับนะ เออสู้ไม่ได้นะครับโอ้โหแล้วผมต้องเริ่มเกมใหม่ไปวะเนี่ยนะครับนะกว่าจะได้ metal มานะครับ metal deer ของผมไม่โอ้โหหายไปเลยนะครับนะเดี๋ยวมึงเจอกูอ่ะถึงเวลาแล้วนะที่ฉันจะเจอกับแกไอ้โคอาล่าอืมเอาละผมจะขึ้นไปด้านบนนะครับนะนี่นี่นี่ขึ้นไปยังไงวะผมจะขึ้นไปด้านบนยังไงนะครับนะนี่ไหนลองเกาะขึ้นไปดิปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะนี่เกาะขึ้นไปนี่กูอยากรู้จริงๆเลยว่าด้านบนที่มึงคุ้มกันอยู่เนี่ยมันคืออะไรนะครับนะอยากรู้จริงๆนี่นี่เดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะนี่กูขึ้นมาละอืมเจอม้าลายตัวหนึ่ง ไหนลองฆ่าดูดินี่เฮ้ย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 เอา มันคือน้องม้าโอ้ยมันเอาไว้ขี่แน่ๆเลยว่ะโอ้โหเสียดายนะครับกูอยากขี่ช้างเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละนี่กูจะเกาะตามมึงไปกูจะเกาะตามมึงไปแล้วก็ขี่มึงขี่มึงมึงคือช้างเพกาซัสช้างเพกาซัสกูช้างเพกาซัสไหนตามแม่ง <laughs> ขี่ไม่ได้ด้วยนะตัวนี้ดูทรงแล้วนะครับน่าจะขี่ไม่ได้ว่ะ มึงมีไปเพื่ออะไรเนี่ยมาบินรอบกูเฉยๆป่ะหรือยังไงอ้าวกูไปไหนแล้วเนี่ยเอา เฮ้ยโอ้โหกูออกจากนอกโลกเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็บินกลับบ้านเดี๋ยวนี้บินกลับบ้านเดี๋ยวนี้โอ้ตกตกโอ้ยนะครับ เฮ้ย อ่ะเอาละมาดูกันนะครับคราวนี้ผมเอาจริงแล้วผมจะลองยิงมันจากระยะทางนี้นะครับแล้วก็บินหนีนี่นี่อะไรอะไรยิงอะไรยิงอะไรผมว่าโครามันฆ่าง่ายนะ อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงเอ้ยเจ้าเจ้าโดนดอกเดียวตาย มันต่อยทำไมอ่ะโคตรโง่เลยไอ้กวางมึงจะต่อยทำเหี้ยอะไรวะ โอ้เซ็งเลยมันชอบต่อยเวลามันยืนอยู่เฉยๆที่จริงฆ่ามันได้นะดูดิ ไจแอนท์กอริลล่าดูเลือดลดนี่นิดเดียวเองนะครับ อ่ะเอาละครับคราวนี้ผมจะแก้เกมใหม่นะครับนะนี่ยิงแม่งเลยนี่ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยว้ายจ้า กูวิ่งแล้วดีดีหลบหลบมุมหลบมุมมันผ่ามาไม่ได้เฮ้ยผ่าทะลุผ่าทะลุชิบหายแล้วแชวชิบหายแล้วเฮ้ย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 อย่าเพิ่ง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 หลบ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 หลีกหลบหลีกโอ้ใช้ skill หลบหลีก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 เฮ้ยมันมันยิงทะลุไหมเนี่ยทะลุหมดเลยทะลุหมดเลยเฮ้ยโอ้โหโหดเกินไปแล้วเฮ้ยหายแล้วนะครับ มันไม่ตามตัวผมแล้วนะครับนะโอเคนี่แหละจังหวะทองอะไรมองหน้ามันมองหน้าผมนะผู้ชมมันมองหน้าผมมันมองหน้าผมมีปัญหาปะล่ะจะใส่เดี่ยวปะล่ะจะใส่เดี่ยวปะล่ะบักโคล่าเขาจะใส่เดี่ยวปะล่ะเออเอาดิล้มตาย ชักเลยบักโคล่ามึงชักชักชักมันชักแล้วนะครับนะมันชักมันชักว่ะมันชักว่ะเจ้าชักเหรอมึงชักเหรอมึงชักเหรอตายนะครับนะแล้วยังไงต่อวะเนี่ย กูของเกมนี่เหรอถ้าฆ่ามึงได้เนี่ยนะครับคืออะไรอ่ะแล้วได้อะไรอ่ะนะครับตายแล้วนะครับนะ เออเอาเป็นว่าเออจบไปแค่นี้แหละนะครับก่อนนะครับนะแล้วค่อยไปหาเมืองไซเบอร์พังแล้วกันนะครับใน อี พี หน้านะครับโอเคแต่สำหรับวันนี้ในการเล่นกวางมหาปลัยสุดโหดกวางข่อยนะครับก็จบไปแค่นี้แหละบาย